สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เฮามาเริ่มกาบักพริกกันครับท่านผู้ชม มาเบิ่งขั้นตอนแรกของการ กาบักพริกนะครับ หลังจากได้ดินมาแล้วดิน ใส่หลุมถาดหลุมแล้วนะครับ สำหรับดินนี่ก็เป็นดินนอกนะครับ จากประเทศเยอรมันพุ่นนะ คัสแมน กระสอบน้อยกระสอบหนึ่งมันสิได้จัก หยอดเมล็ดพันธุ์กันครับท่านผู้ชมครับ ซื้อเมล็ดพันธุ์มาหนึ่งซองนะครับ มาเบิ่งกันว่าจะได้ หยอดได้หลาย หลายหลุมปานใดนะครับ หลุมละเม็ดครับสำหรับถาดหนึ่งนี่ก็สิตกประมาณ104หลุมนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่หยอดไว้แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเอา ไม้หรือเอาหยังก็ได้นะครับ มาจิ้มมาทิ่มลงให้ เพิ่นถมลงไปนะครับ ก็สิ ประมาณนี้นะครับนี่ ถมลงไปประมาณนี้นะครับ การเกษตรนี่บ่มีหลักตายตัวเลยครับพี่น้องบางบ้านเพิ่นก็ หยอดถาดละหลุมหนึ่งเพิ่นใส่2เม็ดนะครับแต่ว่าของผมนี่ผมใส่เม็ดหนึ่งนะครับ หลุมละในนะครับบอกง่ายๆซะ สำหรับบางคนเพิ่นก็ใส่2เพราะว่าดินแพงกว่านะ หลังจากนั้นก็ หลังจากหยอดแล้วก็ถมไว้แล้วก็ รดน้ำนะครับ สำหรับการรดน้ำก็บางคนก็ใส่บัวใส่หยังก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับเนาะสำหรับผมก็ ผม เอาถังฉีดยา มาพ่นเอาครับ เพื่อว่า รดน้ำเทื่อแรกนี่มันสำคัญนะครับเพื่อให้มันทั่วเพราะว่า เพื่อสิได้เกิดอย่างสม่ำเสมอนะครับ บางคนก็ใส่บัวก็ได้นะครับ บ่มีหลักตายตัวนะครับท่านผู้ชมการเกษตรนะครับ ผู้ใดสะดวกกันได้ก็เฮ็ดไปนะครับ อันนี้ผมก็ลองเอา ถังฉีดยามาฉีดเบิ่งนะครับว่า ฉีดเป็นฝอยนะครับ นี่เป็นการรดน้ำครั้งแรกนะครับ ก็จะฉีดเป็นฝอยให้ทั่วนะครับ ลองเบิ่งนะครับพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าหลักตายตัวนะครับผู้ใดอยากใส่มีบัวมีหยังก็ เอาบัวมีหยังมารดเดาได้ธรรมดานะครับ แต่ว่าเที่ยวนี้ผมลองใส่ถังฉีดยาเบิ่งนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงมันจะเกิดดีบ่นะครับ หยอดไปแล้วนะครับ นี่ครับพี่น้อง หยอดไปแล้วสิให้น้ำแล้วก็สิเก็บนะครับ บัดนี้สิซ้อนกันไว้แล้วสิเอาไปเก็บในห้องอบนะครับ สิบ่ให้โดนแดดนะครับ สำหรับดินกระสอบน้อยกระสอบหนึ่งนี่ บางคนเพิ่นว่าได้ 25 30 แต่ของผมบ่ได้นะครับ ผมเฮ็ดจั่งใดก็บ่ได้ ผมได้แค่ 23 ถาดนะครับ ก็ประมาณ 2,000 กว่าหลุมนะครับ 23 ถาด อย่างหลายเลยนะครับ ดินกระสอบน้อยกระสอบหนึ่งนะครับ บางคนเพิ่นก็ใส่ว่าได้ 25 ได้ 30 นะครับ บ่ฮู้ว่าเพิ่นใส่จั่งใดคือกันครับ แต่สำหรับผมเราได้แค่นี้นะครับ นี่เก็บแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไปเข้าห้องไว้จัก 3-4 มื้อนะครับ หลังจากหดน้ำแล้วก็ สำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ ซื้อมาซองหนึ่งนะครับ กล้าพริกไปได้ 80 กว่าถาด ยังบ่หมด ยังเหลือนะครับ แสดงว่าน่าจะมีเป็นหมื่นต้นนะครับ เป็นหมื่นเม็ดนะครับ นี่ครับ ผมก็จะมาเก็บในโรงเรือนผมนะครับ สำหรับพี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิปนะครับ นี่การกล้าเบี้ยพริกนะครับ แบบบ้านนอกบ้านนอก อีสานบ้านเฮานะครับ ง่ายๆนะครับ เก็บเข้าโรงเรือนนะครับ ผ้าคลุมไว้นะครับ ผ้าคลุมก็เอาเสื่อน้ำมันขาดเลยนะครับ ปกไว้ง่ายๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ